เคยไหม เดินเข้าห้องแล้วลืมว่ามาทำอะไร กำลังจะพูดแต่ดันนึกไม่ออกว่าจะพูดอะไร หรือบางครั้งวางของไว้ แล้วลืมทันทีว่าวางไว้ตรงไหน อาการขี้ลืมแบบนี้เกิดขึ้นกับใครหลายคน และอาจเริ่มถี่ขึ้นเมื่ออายุมากขึ้น หรือมีภาระมากมายในแต่ละวัน แต่คำถามคือ ขี้ลืมแบบไหนยังอยู่ในระดับปกติ และขี้ลืมแบบไหนที่ควรเริ่มกังวล วันนี้เราจะมาคุยกันให้เข้าใจว่า ขี้ลืมบ่อยๆ เกิดจากอะไรได้บ้าง และเราควรสังเกตตัวเองยังไง เพื่อดูแลสมองให้ดีตั้งแต่ตอนนี้ ความจำเท่ากับ สมอง บวก สภาพแวดล้อม บวก ใจ ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่า ความจำไม่ใช่แค่เรื่องของสมองอย่างเดียว แต่ยังเกี่ยวข้องกับสภาพแวดล้อมที่เรารับรู้ และความสนใจที่เราให้กับสิ่งนั้น บางครั้งเราไม่ได้ลืม แต่เราไม่ได้จดจำมันตั้งแต่แรก ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเจอใครแนะนำตัว แต่ตอนนั้นคุณกำลังหิว สมองจะไม่เก็บชื่อนั้นไว้ เพราะมันให้ความสำคัญกับท้องก่อน สาเหตุของขี้ลืมที่พบบ่อย และอาจไม่อันตราย หนึ่ง ความเครียดสะสม เวลาที่เราเครียด ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอล ซึ่งมีผลต่อสมองส่วนที่จัดการกับความจำโดยตรง เครียดมาก เท่ากับจำยาก เท่ากับลืมง่าย โดยเฉพาะความจำระยะสั้น เช่น ลืมว่าล็อกประตูหรือยัง ลืมว่าจะเข้าไปหยิบอะไรในครัว เป็นต้น สอง นอนไม่พอ สมองจะจัดระเบียบความจำระหว่างการนอน ถ้านอนไม่พอ สมองจะไม่ได้เก็บข้อมูลที่คุณพบในแต่ละวัน ผลคือ ลืมง่าย จำสลับ หรือพูดผิดบ่อยขึ้น สาม ขาดสมาธิ ในยุคที่มีการแจ้งเตือนทั้งวัน เสียงมือถือเด้งตลอดเวลา สมาธิของเรากระโดดไปมาอย่างรวดเร็ว และถ้าคุณไม่ได้จดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งจริง ๆ สมองก็จะไม่จดจำมัน สี่ ขาดวิตามินบางชนิด วิตามิน บี หนึ่ง บี หก บี สิบสอง รวมถึงโอเมก้า สาม มีบทบาทสำคัญในการดูแลสมอง ถ้าคุณกินไม่ตรงเวลา หรือกินอาหารเดิมๆซ้ำๆ อาจทำให้สมองล้าโดยไม่รู้ตัว ห้า ภาระมากเกินไปในเวลาเดียวกัน หลายคนต้องทำหลายอย่างพร้อมกัน เช่น คุยงานไปด้วย ทำกับข้าวไปด้วย เลี้ยงลูกไปด้วย ผลคือสมองเหนื่อยล้าแบบไม่รู้ตัว และทำให้ความจำเริ่มพร่อง สาเหตุที่ควรเริ่มใส่ใจเป็นพิเศษ แม้อาการขี้ลืมจะดูเหมือนเรื่องเล็กน้อย แต่ถ้ามีบางพฤติกรรมที่เกิดบ่อยผิดปกติ หรือกระทบกับการใช้ชีวิต อาจต้องเริ่มสังเกตและปรึกษาแพทย์ เช่น ลืมชื่อคนใกล้ชิดที่รู้จักมานาน พูดซ้ำๆ หรือเล่าเรื่องซ้ำโดยไม่รู้ตัว หลงทิศ หาทางกลับบ้านไม่เจอ ทั้งที่ไปบ่อย วางของผิดที่แบบผิดธรรมดา เช่น ใส่รีโมทไว้ในตู้เย็น อารมณ์เปลี่ยนเร็ว หงุดหงิดง่าย ใช้คำผิดหรือหาคำไม่เจอเวลาพูด ถ้ามีหลายข้อข้างต้นเกิดขึ้นพร้อมกัน และบ่อยขึ้นเรื่อยๆ ควรพบแพทย์เพื่อตรวจความผิดปกติของสมอง เช่นภาวะ เอ็ม ซี ไอ หรือโรคอัลไซเมอร์ในระยะเริ่มต้น ขี้ลืมในแต่ละช่วงวัยต่างกันยังไง หนึ่ง วัยเรียนวัยทำงาน ส่วนใหญ่มาจากเครียด ขาดสมาธิ นอนน้อย สอง วัยกลางคนขึ้นไป เริ่มมีภาวะหลงลืมจากอายุหรือฮอร์โมน สาม ผู้สูงอายุต้องแยกให้ออกระหว่าง ขี้หลงขี้ลืมตามอายุกับภาวะสมองเสื่อม การเข้าใจว่าความลืมของตัวเองอยู่ระดับไหน จะช่วยให้เราจัดการมันได้ดีขึ้น วิธีดูแลความจำให้แข็งแรงอยู่เสมอ หนึ่ง นอนให้พอ อย่างน้อย หกถึงแปด ชั่วโมงต่อวัน สอง กินอาหารครบ ห้า หมู่ โดยเฉพาะอาหารที่ดีต่อสมอง เช่นปลา ถั่ว ไข่ สาม ออกกำลังกาย กระตุ้นการไหลเวียนเลือดไปเลี้ยงสมอง สี่ ฝึกสมองบ้าง เช่น เล่นเกมหลับสมอง อ่านหนังสือ หรือเปลี่ยนเส้นทางเดินใหม่ ห้า เขียนลงกระดาษ อย่าฝืนจำทุกอย่าง ใช้ตัวช่วยจำ เช่น สมุดจด หรือแอปจดโน้ต หก ลดความเครียด ด้วยกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลาย เช่น ฟังเพลง อยู่กับธรรมชาติ หรือทำสมาธิ ขี้ลืมไม่ใช่เรื่องผิด แต่ควรเข้าใจมัน เราทุกคนล้วนเคยขี้ลืม ไม่ว่าเด็ก ผู้ใหญ่ หรือผู้สูงอายุ แต่สิ่งสำคัญคือ อย่ามองข้ามความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับตัวเอง ถ้ารู้ตัวไว เข้าใจสาเหตุ และดูแลอย่างถูกต้อง ความจำของเราก็จะยังทำงานได้ดี แม้ในวันที่ชีวิตยุ่งวุ่นวาย ดูคลิปนี้ให้จบ แล้วลองสำรวจตัวเองว่า ความลืมที่คุณกำลังเผชิญมาจากอะไร กดติดตามเพจ รู้ไว้ใช้จริงไว้เลยนะ เพราะบางเรื่องเล็กๆที่เราลืม อาจเป็นเรื่องใหญ่ของสุขภาพในวันข้างหน้าก็ได้